จะรวมเริ่มจะรวมแล้ว โอ้มันมีพุง เออ
นี่แหละ นี่แหละ
ว่ายน้ำเก่งๆแล้วนะ
อ่า
เล่นน้ำคลองหลาย บ่ได้เรียนได้เล่นน้ำคลองหลาย
เออ
ได้เก่ง
แล้วก็ตีขาเร็วๆตีอย่างเงี้ย เล่นด้วย เล่นด้วย น้อง เอากันเลย ตรงเนี้ย ขาอ่อน ไปไม่ต้องนุ่มไปไม่อะไร พี่มา
ทำท่าเหมือนน้องสิลูกทำได้ไหม
พี่จะขาอยากเก่งเขามีแต่ขี้แมวไอ้อยากเก่ง ไอ้โต้
ยิน ตีลังกาลงเหมือนชมพู่ดิ
ไม่
จะพลาดทำไม
ตีลังกา
เฮ็ดยังกับว่าเป็นของมึงอะ
ไอ้โต้มันจะกระจีตี ไอ้โต้ จับไว้ แพ้แพ้
เมมดูแลน้องดีวะ
เมย์มันตัวใหญ่
เหมือนแม่กับลูกแล้วไอ้เมย์
มูกันหมดแล้วตอนนี้
เอาก็พูดกันทีเถอะ
โอ้ยได้สิปากขาบขอบตา
เดี๋ยวพี่ลงไปแล้วพี่ทำให้ดู น้ำมันเลือก
น้ำไม่เข้าตาเลยชมพู่
หนึ่งสอง
ไม่รู้มัน
เก่ง มันไม่ได้กระโดดนะ พี่เอาแล้วเราก็ขึ้นเองเนี่ยเห็นไหม ปล่อยแล้วหนูก็เลยเดี๋ยวก็ตาย กระโดดลงละ เออ ไปไปจัง ไปไปพร้อมกันนะ ไม่กระดาษเฮ้ยปั๊บปั๊บปั๊บ กระโดด กระโดดขึ้นดิ ปล่อยมือไม่ปล่อยพี่ไม่ปล่อยพี่ไม่ปล่อย อย่างนี้นะ ไม่ไม่ไม่จับอยู่